หาพันธุ์ไม้นะครับไปปลูกที่ศรีสะเกษนะครับ จากสระแก้วนะครับนี่คือพี่ชายกับน้องสาว กำลังแต่งกิ่งให้กันนะครับ เพื่อจะนำไปปลูกที่ศรีสะเกษนะครับ
ไปใส่
มีมะนาวแล้วก็มี
ไป
หม่อนเบอรี่นะครับ
เอาไปเฟือไว้
แต่ว่าก็ใส่ในงานหน่อยเดี๋ยวซ้ำก็ใส่งานใหญ่
เพราะว่าเขาซ้ำก็ทำง่ายเลยมันไป
วันนี้ก่อนกลับศรีสะเกษนะครับหนึ่งวัน ก็มาเก็บ หม่อนเบอรี่นะครับของสวนป้าวันนะครับ ที่บ้านหนองพระเสนต ท่าเกษมจังหวัดสระแก้วนะครับนี่ครับ ต้องเอาเม็ดดำๆอย่างนี้นะครับ เคยบอกป้าไปแล้วว่าวันกลับ จะมาเก็บนะครับนี่โอ้เยอะเลยครับนี่วันนั้นผมมาถ่ายคลิป สี่ห้าวันที่แล้วเนี่ยยังไม่เยอะยังไม่สุกเยอะขนาดนี้อันนี้ก็สุกเยอะแล้วนะครับ อ่านี่เป็นสวนผสมนะครับ ทั้งกล้วยทั้งละมุดทั้งมะม่วงนะครับ ทั้งกระท้อนนะครับ มีหมดนะครับที่นี่ เนื้อที่หลายไร่แล้วก็พลูทำพลูด้วยนะครับ อืมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ เก็บ ผลไม้ ในสวนกลับบ้านศรีสะเกษนะครับ นี่โอ้นี่คำนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ ทำน้ำ ป้าเขาเอาไว้ทำน้ำไปขายตามตลาดนัดนะขวดละสิบบาท ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลไปขายได้นะครับโอ้อันไหนที่เป็นเป็นดำๆอย่างเงี้ยสุก เยอะใช้ได้นะครับ เราจะขอพันธุ์ไปปลูกที่ศรีสะเกษหน่อยนะครับ นี่ยังไม่สุกมากนะเอาเฮิมเฮิมเพิ่นเอาเฮิมเฮิม
เออไม่ต้องเอาสุกมากเดี๋ยวไปถึงบ้านเรามันก็จะสมุสบู่ดำ
อืม ดำ อืม
เอา ค้ำๆนิด
อืม
ๆแดงผสมก็ได้เดี๋ยวไปลองทำน้ำกินมั่งก็ได้
อืมตามที่ป้าบอก
เอาไปปั่น กรองน้ำออก
เห็นอยู่ศรีสะเกษแล้วคนละขึ้นยังว่ากลับโอ้เห็นโพสกันอยู่ ไม่ใช่ศรีสะเกษเลยลงที่ว่าวันนี้วันพระเฉยๆ
คิดว่าเราไปวัดแล้วไง
แต่ได้ยังว่าบอกว่าจังสิผมมาเอามาบอกกันแน่ผมว่า บ้านสวนชีวิตบ้านสวน ที่นี่งานเยอะนะครับใครมาอยู่ ต้องทำไร่เป็นนะ เพราะว่าภาคการเกษตรล้วนๆเลยนะครับ ถ้าชอบค้าขายก็ได้นะครับมีตลาดชุมชน หลายอาชีพ เมื่อมี
โอ้ ดูพวงนี้
โอ้อันนี้สวย
ทั้งพวงเลย
อืม ได้ทั้งพวงเลย
อืม
มันแก่จัด
ไม่ตัดตรงนี้จะจบอ่ะ
ไม่ได้มันก็กว่าจะฟื้นตัวอีก ง่ายสำหรับมือกล้องไง แต่ว่าชาวสวนอาจจะไม่ชอบเพราะว่ามันต้องฟื้นตัวใหม่ โอ้ส่วนมากมันก็จะแก่หมดนะครับ เราเน้นสีดำเพราะว่ามันสุก
โอ๊ย ยุงระวังยุง
นะครับนี่เวลาชิมเวลาจะกินก็กินแบบลูกดำๆแบบนี้มันจะหวาน กินแบบสดๆนะหวังว่าคงไม่มีพยาธินะ <laughs> ไม่ได้ล้าง อืม อร่อยเหมือนเดิมชิมไหมมือกล้อง มือกล้องไม่กล้าชิมกลัวเข้าห้องน้ำ มือกล้องท้องไว นี่ เยอะเลยอุ้ยวันนั้นเยอะเยอะกว่าหมู่บ้านเนอะเพื่อนเยอะกว่าวันนั้นเนาะ โอ้มีผึ้งมาทำรังไว้ด้วยนะครับนี่นี่ไม่ต่อยหัวผม <laughs> อยู่ในต้นมันเบอรี่นะครับเออ ผึ้งธรรมชาติ เยอะเลยคงจะเก็บไม่หมดนะครับใช้เวลาเยอะเหลือเกินแล้วก็ยุงก็เยอะเราก็มาแบบไม่ได้ใส่เตรียมเสื้อแขนยาวมาเลยนะครับอ่ะ
เอาล็อกน้องหน่อย
นะ
โอ้วิดีโอเลย
อ่ะเป็นบรรยากาศ การเก็บหม่อนเบอรี่นี่คนนี้ก็จะเอาอย่างเดียว จะให้ชี้ให้เก็บอย่างเดียวแต่ว่าผมก็ว่าน่าจะพอแล้วนะครับขนาดนี้นะครับ อ่าพอได้นะครับกลัวจะกินไม่ทันด้วยเอาพอกินนะครับสำหรับ หม่อนเบอรี่ในวันนี้นะครับที่สวน ป้าวันนะครับที่สระแก้วบ๊ายบายครับ
แค่หัวใหม่หน่อยเดี๋ยวก็
แอบว่าแอบแอบมีศิลปะในหัวนะ
มาเก็บผลไม้เจอเจ้าถิ่นมองหน้าอยู่นานนะครับ ก็จะออกจากบ้านได้นะครับนี่ครับเจ้าถิ่นนะครับ
ไม่ บอกเลยคนแบบ บริสนใจในเรื่องของความละเอียดนุ่มนวลเลยถ้าไปมากผมไปเก็บเก็บรายละเอียดไปหลายตอนลูก
เออ ทำพานเออทำพาน
ไม่ได้หลายแล้วเป็นอันนี้
ลุงนาทีเราโรแมนติกเด้
คือเอาอย่างนั้นเพื่อนว่าเอาพวกของเก่ามาประยุกต์เป็นใหม่นี่มันก็เลย
อืม อืม เราเราเราดีนะเราเห็นแบบ